ค่ะสำหรับบทนี้นะคะ จะมาพูดถึงสิ่งจำเป็น ที่จะต้องทำให้กับชาวต่างชาตินะคะ หลังจากที่ได้รับวีซ่าและ Work Permit แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างค่ะ ในส่วนของวีซ่าเนี่ยก็คือจะประทับตรา อยู่ในพาสปอร์ตของแต่ละสัญชาติ คือสีแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นของอคนเวียดนามค่ะนะคะ เวียดนามนี่จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นของจริงเลยก็คือของลูกค้าค่ะ ที่ที่เคยทำให้ตั้งแต่ครั้งแรกก็ทำมาให้น่าจะปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะก็ก็ดูแลกันมานะคะ แล้วก็แต่ว่าพิเศษคือพี่เขาเนี่ย เจ้าของพาสปอร์ตท่านนี้เนี่ยก็คือเขาเขาวีซ่าเขาไม่ใช่ non B ค่ะเป็น non O นะคะ non O ประเภทที่อุปการะบุตรไทย ก็คือเขาสมรสกับคนไทยนะคะผู้ชายไทยแล้วก็มีลูกแล้วปรากฏว่าสามีพี่เขาเสียนะคะแต่ว่าเขาก็ยังคงสามารถอยู่ในประเทศไทยได้อยู่ก็คือจะใช้วีซ่าจากวีซ่าสมรสกับคนไทยเป็นวีซ่าอุปการะบุตรไทย ก็คือเป็น non O non O ก็คือสามารถขอ work permit ได้เหมือนกับ non B นะคะทีนี้ work permit หน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะให้ดูนะคะหน้าตา work permit จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ ในส่วนของประเภทธุรกิจเนี่ยก็คือจะเป็นเล่มแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าบริษัทที่ได้รับการส่งเสริม บี โอ ไอ หรือว่าการนิคมนะคะที่ไปยื่นที่ One Stop Service ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คือก็จะมีการ์ดหมายความว่าเขาจะมี password ก็คือเขามีการดาวน์โหลดเอกสารดาวน์โหลดของกรมการจัดหางานเข้าไปที่มือถือเลยค่ะแล้วเขาก็จะมี password ของชาวต่างชาติแต่ละคนจะมี password ประจำตัวของตัวเองพร้อมที่จะเปิดนะคะพร้อมที่จะเปิดโดยที่ไม่ต้องพกเล่มแบบนี้แล้วค่ะ ก็คือตอนนี้ Work Permit จะมีสองส่วนนะคะ ถ้าเป็นแบบเดิมแล้วก็เป็นประเภทธุรกิจธรรมดาทั่วไปหน้าตาจะยังเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นพวกที่ได้รับการส่งเสริม บี โอ ไอ ที่ไปยื่นที่ One Stop Service อันนั้นคือจะเป็นแบบ Electronic Card นะคะ มาดูกันค่ะอันนี้ขออนุญาตปิดรูปนะคะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่างของ Work Permit ที่เราได้รับแล้วนะคะ โอเค ก็จะบอกรายละเอียดของต่างชาตินะคะ จะบอกชื่อบอกตรงนี้คือจะเป็นภาษาไทย ข้อมูลจะเป็นภาษาไทยจะมีภาษาอังกฤษเฉพาะที่เป็นชื่อของต่างชาติที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเขาก็จะเขียนชื่อตรงกับพาสปอร์ต การสะกดก็คืออยู่ที่เราจะสะกดเองเลยเจ้าหน้าที่เขาจะเขียนตามเราเลยค่ะว่าสะกดภาษาไทยเป็นคำว่าอะไรนะคะชื่อต่างชาติ แล้วก็จะบอกถึงตำแหน่งนะคะ บอกถึงบริษัท บอกถึงหน้าที่ บอกถึงวันเริ่มต้นแล้วก็หมดอายุ สังเกตนะคะว่าก็คือมันจะหมดอายุหนึ่งปีนะคะ นี่คือตัวอย่าง work permit ค่ะ หลังจากที่เขาได้รับวีซ่าและ work permit แล้วขั้นตอนที่สำคัญต่อไปของเขาจะต้องทำยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ ข้อแรก เราจะต้องขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษี หรือที่เราเรียกว่า ไอ ดี Tax นะคะ ก็คือ tax card ชาวต่างชาติก็จะเรียกว่า tax card นะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยก็คือจะออกโดยกรมสรรพากรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทนั้นเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเขตพี่สมมติว่าอยู่เขตเขตวัฒนาสมมตินะคะ ก็จะเป็นกรมสรรพากรพื้นที่ น่าจะอยู่แถวซอยนานาค่ะ อยู่แถวนั้นก็คือขึ้นคือพื้นที่ในการยื่นขอค่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่อยู่ของบริษัท แต่ว่าให้ทราบไว้ว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษีต้องไปยื่นที่สรรพากรนะคะ กรมสรรพากรหรือสรรพากรพื้นที่ หรือสรรพากรจังหวัดกรณีที่บริษัทตั้งอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ อันที่สองค่ะคือขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนนะคะ ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน อันนี้ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมค่ะ อย่างที่บอกว่าคุณจะจ้างชาวต่างชาติเข้ามา ชาวต่างชาติก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งต้องเสียภาษี สองต้องเสียประกันสังคมนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี จะเอาไปใส่ในภงดหนึ่งในแต่ละเดือนที่เรายื่นนะคะ เวลามีการยื่นเรื่องภาษี ภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็ยื่นผ่านภงดหนึ่งอันนี้เราต้องยื่นทุกเดือนนะคะ แล้วถ้ามีชาวต่างชาติก็คือจะต้องใส่ชื่อเขาให้ถูกต้องด้วย ก็คือจ้างเดือนไหนก็ต้องจ่ายเดือนนั้นนะคะ แล้วก็ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนก็คือในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ เขาเข้าเดือนไหนก็ต้องจ่ายเดือนนั้นนะคะ เช่น เข้าเดือนสมมุติว่าเข้าวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสมมุตินะคะ เพราะฉะนั้น ตัวประกันสังคมตัวเงินสมทบประกันสังคมของบริษัทนั้นนะ จะต้องมีต่างชาติในของเดือนกรกฎาคมปรากฏอยู่ด้วย ถ้าไม่มีชื่อผู้ประกันถ้าไม่มีชื่อต่างชาติอยู่ในเงินการส่งเงินสมทบประกันสังคมในเดือนกรกฎาคมถือว่าผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะคือเปิดบัญชีธนาคาร ก็เช่นกันค่ะ คือธนาคารเขาจะขอทั้งวีซ่าก็คือเล่มวีซ่าพาสปอร์ต นะคะ แล้วก็ work permit สองตัวนี้แหละที่มันจะคืออันนี้คือถ่ายสำเนานะคะ ถ่ายสำเนาแล้วก็ให้ต่างชาติลงนาม แล้วก็มอบอำนาจให้ให้ใครไปขอแทนก็ได้ หรือต่างชาติจะไปขอเองก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในฐานะที่เราทำงานด้านนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วทั้งทั้ง เอช อาร์ หรือว่าเอเจนซี่หรือว่าคนที่ดูแลชาวต่างชาติเรื่องพวกนี้คือเราจะไปขอแทน เพราะว่าหน่วยงานราชการเนาะคือมันเป็นการพูดภาษาไทยหมดทุกอย่างกรอกเอกสารภาษาไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราน่าจะเราเราเราอำนวยความสะดวกแหละ ก็คือให้เขาทำใบมอบอำนาจให้เรา แล้วเราก็ไปยื่นให้ ทีนี้ในส่วนของการเปิดบัญชีธนาคารต้องบอกก่อนว่าเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยอันนี้เจ้าตัวต้องไปเองข้อที่สามพิเศษ นะคะอันแรกยึดมอบอำนาจได้อันที่สองคือไปนายจ้างยื่นแทนได้แต่ข้อที่สามเนี่ยเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยอันนี้ต่างชาติต้องไปเองต้องไปแสดงตัวตนที่ธนาคารสาขานั้นๆนะคะ หลังจากเปิดบัญชีมาแล้วก็คือก็จะได้หน้าตาแบบสมุดบัญชีธนาคารเหมือนกับคนไทยปกติทั่วไปนะคะแล้วก็เวลาจ่ายเงินเดือนก็จ่ายผ่านบัญชีธนาคารของต่างชาติท่านนั้นๆได้เลยนะคะ อันนี้สำคัญค่ะ ข้อที่สี่เลยค่ะพอหลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยผ่านกระบวนการหมดแล้วมีการนำส่งเงินสมทบมีการเสียภาษีให้กับเขาทุกเดือนแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือเราก็จะดูว่าเขาเนี่ยมีแววหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปออกนอกประเทศไหมภายในหนึ่งปี ถ้าเขาดูแล้วคือไม่ค่อยเดินทางอันนี้เรารักษาสิทธิ์ก็คือซิงเกิล แต่ถ้าเดินทางบ่อยก็คือ multiple เหมือนกับที่เราเสนอทิป ไว้กับในส่วนในคลิปที่แล้วนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ก็สำคัญแล้วก็เคยเจอปัญหาไหม จากประสบการณ์ที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาเคยเจอค่ะ เเดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์สองอย่างด้วยกันอย่างแรกเลยคือตอนที่ทำงานบริษัทตอนนั้นเราเป็น junior อยู่อะค่ะยังยังไม่ค่อยทราบอะไรมากปรากฏว่าเจ้านายถือ re-entry เข้ามาเอ่อถือถือ single visa เข้ามา แล้วปรากฏนายต้องเดินทางไปเวียดนาม แล้ววีซ่านี้เป็นวีซ่าซิงเกิล โหวันนั้นเกือบแก้ปัญหาไม่ทันนะคะสรุปคือเราต้องพานายอ่ะเออเราต้องไปยื่น re-entry ให้นายก่อนที่นายจะบินออก ทีนี้มันก็เลยเป็นบทเรียนว่าถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ยเรา multiple ซะตั้งแต่ครั้งแรกเลยนี่คือประสบการณ์แรกตอนที่ตอนที่ยังเป็นระดับ junior อยู่นะคะ ประสบการณ์อีกอันนึงอันนี้คือเป็นลูกค้าแล้วก็มาให้เราแก้ปัญหานะคะก็คือเอ่อลูกค้าเนี่ยได้วีซ่าเรียบร้อยแล้ววีซ่า non B หนึ่งปีด้วยนะคะได้ work permit ได้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ในบริษัทเขาอะไม่ได้ไปยื่น re-entry ให้แล้วชาวต่างชาติคนนั้นก็บินออกค่ะ หมดเลยค่ะทุกอย่างที่ทำมาตั้งแต่ตอนต้น กลายเป็นว่าทุกอย่างต้องเข้าสู่กระบวนการใหม่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากในเรื่องของข้อนี้นะคะ